เราทายบนน่ะนะ สวัสดีวะนะป๋าสวัสดีนะวะ เออ
สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
วันนี้จะมาถามคุณยายประวัติคุณยายทวดทองคำนะคะ จะมาถามกับคุณยาย ที่ว่าประวัติของยายทวดเป็นมายังไงนะคะ ตอนนี้ก็คุณยายก็สวัสดีแล้วนะคะ คุณยาย ปัจจุบันโอ้แต่ก่อนเล่าของประวัติของยายทวดทองคำให้ คุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านนะคะได้ฟังประวัติของคุณยายทวดทองคำนะคะเป็นมาเป็นอย่างไรมาสมัยก่อน คุณยายได้มาจากไหนนะคะ ประวัติของยายทวด
สมัย แต่ก่อนก็ คุณพ่อไปคล้องมาได้นะคะ คล้องมาแต่ป่าแต่สมัยก่อนสมัย เขาปิดป่า
สมัยคุณปู่คุณทวดบ่
คุณปู่คุณทวด ตอนที่ เขาจะปิดป่าชุดนี้แล้วเขาปิดป่าเนี่ยประคล้องยายทวดมาได้เขาก็เลยปิดป่าเลยค่ะ
ก็เลยปิดมาเลยก็เลยไม่ได้ไปคล้องมาเป็น คุณยายทวดเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะที่คล้องมาได้หรือยังไงคุณยาย
ค่ะเป็นรุ่นสุดท้ายที่คลองมาได้จากป่านะคะ
ค่ะ คล้องมาได้แล้วคุณยายทวด ได้กี่ปีกี่ขวบได้คลองคุณยายทวดมาได้
เอาคล้องมาคุณยายทวด ตั้งแต่อายุ
ประมาณอายุเท่าไหร่
สี่ห้าปีนะคะเอามาจากป่า
อืมท่วมท่วมหัวคุณยายบอกท่วมหัวคุณตาคุณทวดบอก
สี่ห้าปีก็เกือบจะท่วมหัวแล้วนะคะ
โอ้ก็ ค่ะ
แต่คุณยายทวดก็เป็นช้างรูปร่างสูงใหญ่ สวยมากนะคะรุ่น ตั้งแต่เล็กๆนะคะตั้งแต่
อืมเขาเป็นคนสวยเป็นคนหุ่นดี
วัยรุ่น หุ่นก็ดีค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณยายทวดก็มีลูกกี่เชือกแล้วคะคุณยาย
คุณยายทวดมีลูกสามเชือกค่ะ
ลูกแรกชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อทองดีค่ะ
ทองดีหรือ
ตัวผู้
เออหรือหูขาดเขาก็เรียกนะคะสองชื่อ
ค่ะ
พลายทองดี
ตาทองดี ก็ลูกที่สองก็แม่ตุ้มทองนะคะ
อืมแม่ตุ้มทองที่สาม
แม่ แม่ตุ้มแม่ตุ้มทอง
แม่ของ
แม่แม่ของ ละอองดาวสกาวเดือนนะคะ
แล้วก็น้ำฝน
แล้วก็น้องน้ำฝน
และลูกที่สาม
ลูกที่สามก็ชื่อพุ่มพวงค่ะ
ของเออกระแบง
ของลูก
เออแบ่ง
ลูกของยายทวดทองคำนะคะ
อืมกระแบ่งพี่แบ่งน้องของคุณ
แบ่ง แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งตาแบ่งยายค่ะ
ตา อืม แบ่ง ทีนี้ก็ ตุ้มทองก็มีลูกกี่เชือก
ตุ้มทองมีลูก ละอองดาวสกาวเดือนน้ำผุน
โอ้ สกาวเดือนน้ำฝนเออ สามเชือก
สามเชือกนะคะ
มีแต่ตัวเมียบ่
ลูก มีแต่ตัวเมียค่ะ
อ่าชื่อ ชื่ออะไรบ้างลูกตุ้มทอง
ลูกตุ้มทองก็ละอองดาวสกาวเดือนแล้วก็น้องน้ำฝนค่ะ
ค่ะละอองดาวนี่ก็เป็นของ
ละอองดาวก็เป็นของพี่ชายค่ะ
อืม
แม่ของพังสาวน้อยนะคะ
อืม สามสาวดาวซิ่งเขาค่ะ
สามสาวดาวซิ่ง
อืม แม่ของ
แม่ของ
พังสาวน้อยนะคะ
พังสาวน้อยนะคะ
แม่ละอองดาว สกาวเดือนก็พังของ
พังของ
ควานแมว
ควานแมว
ของลุง
ของลุง
อืม ลุงเมืองที่เขาแจกให้ลุงเมือง
ลุงเมืองก็แบ่งให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน ก็พะ
พี่นครทองน้องธงไทยค่ะ
อืม ของควานแมวนะคะ
ของควานแมวค่ะ
ที่สาม
ที่สาม
พังน้ำฝน
ฟังน้ำผลค่ะยังไม่มีลูกเลยค่ะ
ของ เออ ของลุงวิทยา ที่ว่าท้องอยู่ทุกวันนี้นะคะ ได้กี่เดือนละสิบแปดเดือนละบอกอืม ได้สิบแปดเดือนหรือยี่สิบเดือนนี่แหละค่ะ ไม่ได้ถามลุง ก็อืมมีลูก คุณยายก็มีลูกสามเชือก
มีลูก
แม่น้ำแม่ตุ้มทองก็มีลูกสามเชือก อืม ลูกสามเชือกก็ ทีนี้ก็มีหลานของ
ของ
แม่สาวน้อยออกมา
เออตุ่มทองก็ แม่สาวน้อยเป็นหลานของหลานของตุ้มทอง
มี เป็นหลานของตุ้มทองอีก
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็แม่สาวน้อยก็ออกลูกมาก็พลายทรงเสด็จนะคะ
ไปส่งเสด็จนะคะ
หรือพลายวัดที่เขาคุณป้า เขาถวายวัดนะคะ คุณป้านี่แหละค่ะที่ถวายวัดนะคะ พลายทรงเสด็จ
ก็ยายมวนกับ
ตาลาว <laughs> ตาลาวก็ได้เลี้ยงของคุณป้านะคะ
ยายมวนกับ ยายมวนไม่มีอะไรเลยมีแต่คุณยายทวด
ไม่มีอะไรมีแต่ของยายทวดนะคะ
มียายทวด
ก็ให้ยายทวดทองคำในตัวตัวหลักนะคะ พี่น้องเขาแบ่งกัน
อยู่กับฟ้าอยู่กับฟ้าน
ทุกคน เออ
มาหนึ่งป้ายมา
น่ะควานตาลาวบอกควาน
เพราะที่มือบัญชีแล้วนะ
โอ้โหคนตาบุญทรงนะคะ ตาบุญทรงศรีสันงามนะคะ ที่เขาชื่อเล่นเขาเรียกเล่นชื่อตาลาวนะคะ <laughs> กับยายมวล
ยายมวนกับ
ยายมวลก็สุพิมล
พี่มนกับ
นายบุญทรงศรีสันงาม
บุญส่งสีสันงามก็ได้ยายทวดนะคะ
ก็ได้ยายทวดมานะคะ เขาแบ่งให้ยายทวดนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็อยากคุณยายทวดก็ไม่กินหญ้ากินอะไรแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ ถึงได้เล่าประวัติของยายทวดไว้นะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ได้ดูคลิปนะคะ เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังประวัติของยายทวดนะคะ ยายทวดตอนนี้ก็อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะคะ ไม่รู้เก้าสิบเท่าไหร่นะคะ สมัยก่อน อืม แต่ตอนนี้ก็คุณยายก็ไม่ทานหญ้าไม่ได้นะคะหญ้าบดก็ทานไม่ได้หัวอาหารก็ทานไม่ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ทานได้แต่กล้วยนะคะตอนนี้ เขามาถูคันคันมือนะคะคุณยาย <chuckles>
คุณยายทวด ตาก็มืดแล้วมองไม่เห็นอะไรเออคุณยายทวด
ตาก็บอดข้างหนึ่งนะคะข้างดีก็มืดแล้วนะคะมัวแล้วนะคะเดินก็เอามือ ถูดินไปแล้วนะคะตอนนี้คุณยายทวด
เอามือเอามือคำทางไปแล้ว
เอามือคำทาง
จะเดินไม่ไหวบ้างนี่ไม่ไม่ไม่กินหญ้ากินอะไร
<chuckles> เออไม่กินหญ้าคุณยายก็ไม่นอนด้วยนะคะไม่ได้พักผ่อนเพียงพอนะคะไม่กล้านอนลง
ไม่ไม่กล้านอนลงโง่ คุณยายนี่
เพราะคุณยายก็รู้ตัวดีแล้วนะคะ
กลัวลุกขึ้นไม่ได้
กลัวลุกไม่ได้นะคะไม่มีแรงลุก
เอ๊ะเอาดึงโต๊ะ ยายไปทำไมฮะ
เขาคันมือเหงาเหาเยอะนะคะคุณยาย อ่าก็ได้เล่าประวัติของคุณยายให้ฟังนะคะ ทีนี้ก็ แม่สาวน้อยก็ได้
ที่ไปเกาะ
เขาถูคันเขาคันเหานะคะคุณยาย
โอ้ จะยกโต๊ะยายไปทำไมอีก
เขาคันมือเหาเยอะ ก็เลยได้คุณป้าก็เลยได้แม่สาวพังสาวน้อยนะคะแม่ของทรงเสด็จ ตอนนี้ก็ทับรอบสองแล้วนะคะ แม่สาวน้อยยืนโยกอยู่งั้นนะคะ ทับรอบสองก็ลุ้นให้ติดนะคะเพราะว่าคุณยายทวดก็จะอยู่กับเรา ได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าทานได้แต่กล้วยนะคะตอนนี้ ก็เลยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังประวัติของยายทวดนะคะ
คุณยายคุณยาย อยู่กับลูกกับหลานนานๆด้วยคุณยาย
ค่ะ คุณยายก็ได้ถ่ายรูปคนโบราณให้ กับคุณยายทวดทองคำนะคะ
คุณยายช้างก็โบราณ
อืมคนก็โบราณนะคะ
คนก็คนโบราณ
ตัดผมก็ทรงโบราณนะคะนี่
อันนี้ก็ทรงโบราณนะคะตัดตรงนี้เขาว่าทรงโบราณ สมัยแต่
แต่ก่อน
เด็กๆทุกวันนี้เขาไม่รู้ว่าทรง
เขาไม่รู้ทรงโบราณแบบไหนนะคะ
ทรงไหนทรงโบราณโบราณก็ต้องตัดไว้อย่างนี้นะคะ
อ่า
จะถ่ายรูปกับช้างโบราณ
ช้างยายทวดทองคำเรือเชือกเดียวนี่แหละค่ะที่ช้างคล้องมาได้จากป่านะคะ
เหลือเหลือเชือกเดียวนี่แหละค่ะ ช้างโบราณคนก็โบราณด้วย
อืม <chuckles> คุณยายก็ผอมลงมากนะคะแม่แม่ขา
คุณยายไม่กินหญ้าหรือ
คุณยายไม่กินหญ้าแล้วก็นอนก็ไม่ไม่กล้าล้มตัวลงนอนนะคะยืนนอนพิงเสานะคะ
ไม่กล้าลุกต้นตัวลงนอน กลัวลุกไม่ได
กลัว้ลุกไม่
คุณยาย
ขึ้นนะคะเขาก็รู้ตัวดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาเพราะเขา ไม่มีแรง ขนาดยืนก็ยังอ่อนแรงอ่อนขานะคะนี่
ไม่กล้าไม่ได้นอนกี่วันแล้วเนี่ย
เออ เออมันเป็นเดือนแล้ววะว่าถมดินให้นอนก็ไม่กล้าล้มตัวลงนอนนะคะนี่ ก็เลย ยืนนอนพิงเสาเอานะคะ คุณยายนี่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณยายทวดทองคำหน่อยนะคะ จะ เล่าประวัติให้คุณยาย
ก็อยู่กับลูกกับหลานนานๆด้วยคุณยายเด้
ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังแล้วนะคะ
อ นะ
เอ๊ะ เขาคันเหา
เอ๊ะก็คัน
เหาเต็มเลยนะคะ
นะ คุณยายเนี่ย ไม่ได้อาบน้ำนั่นเนี่ยคุณยาย
อือหือไม่กล้าอาบพะเนาะคุณยายหนาว
กลัวหนาว ยายต้องห่มผ้าห่มด้วยได้ยายหนาว
<laughs> ฟืนก็ต้อง
คุณยายทวด
สุมทั้งวันทั้งคืนนะคะนี่
ผิงไฟให้เขาผิงทั้งวันทั้งคืนค่ะ
เดี๋ยวก็เอาขึ้นอีก ค่ะได้เล่าประวัติของคุณยายทวดทองคำให้แม่ๆดูแล้วนะคะ ก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คิดสิ่งใดก็ขอสมความ หวังทุกประการนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ